ไปไหน พ่อหล่อป่ะ พ่อหล่อไหมครับพ่อหล่อป่ะ หล่อไหมพ่อหล่อไหม ฮะ พ่อหล่อเปล่า รถถัง อ๋อหล่อ หล่อขนาดไหน เท่าแบทพิตป่ะ ฮะ โอ้โหใช่หล่อกว่าอีกเหรอจริงๆเหรอ หรือว่าแบทพิตสู้ไม่ได้ฮะ ฮะแบทพิตสู้ได้ป่ะ แบทพิตสู้พ่อได้ไหม แบทพิตสู้พ่อได้ไหม ฮะรถถัง รถถังครับ แบทพิตสู้พ่อได้เปล่าฮะ ฮะแบทพิตสู้พ่อได้เปล่า อ่ะอ่ะแบทพิตสู้พ่อได้เปล่า ฮะเดี๋ยวบอกสิ ครับผม แบทพิตสู้พ่อได้เปล่า ฮะแบทพิตสู้พ่อได้เปล่า ใครหล่อกว่ารถถัง ฮะ อ่ะ ใครหล่อกว่า ฮะใครหล่อกว่า นั่งลงก่อนใครหล่อกว่านั่งลง ใครหล่อกว่าอ๋อพ่อหล่อกว่านะครับโอ้โหพ่อหล่อกว่าโอ้โหพ่อหล่อกว่านะพ่อหล่อกว่าเนาะโอ้โหโอเคจ้าจ้าจ้า